สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูสวนผักใหม่ของเรานะคะ เราได้ขยายสวนผักเราออกไปนะคะเพื่อนเดิมตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ ที่เราวางต้นไม้นะคะ ที่รกๆอยู่แถวนี้นะคะ ที่เราเบียดกันนะคะ ทีนี้เราได้ย้ายตะแกรงออกไปนะคะ นี่ ตะแกรงที่เรากันน้องหมานะคะเพื่อน เราก็ย้ายไปตรงนู้นนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็น เราก็จะเอาไว้เป็นที่ปลูกผักนะคะเพื่อน อันนี้ก็มะละกอของเราก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งนะคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็มีแต่กรวดหินนะคะเพื่อน ถ้าปลูกได้เราก็ต้องปลูกในกระถางนะคะเพื่อน แล้วก็จะปลูกใน พื้นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีแต่เศษหินนะคะเพื่อน นี่ อันนี้ก็เป็นผักที่เราได้ย้ายเข้ามานะคะ จากทางเดินที่เรา เคยถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็ได้ย้ายผักเข้ามา อันนี้ก็เป็นมะกอกฝรั่งนะคะเพื่อนที่เขากำลังออกดอกนะคะ นี่ต้นตะลิงปิงแล้วก็ย้ายมาวางไว้ข้างต้นมะกอกฝรั่งนะคะ นี่ แล้วก็เบียดเบียดกันได้นะคะ ก็เป็นผักกินยอดนะคะเพื่อน เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ ผัก กินยอดนี้ก็ รดน้ำหมักก็งามนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องไปดูแลเหมือนผักต้นเล็กๆนะคะ อันนี้เราก็เอามาวางไว้ตรงพื้นดินนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นดินที่เรา เว้นช่องว่างไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะรุมนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้น ผักหวานกับแบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่เขาอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อน นี่ พื้นตรงนี้ก็เป็นดินนะคะ แล้วก็สามารถเอากระถางมาวางไว้ได้นะคะ ต้นเชอร์รี่ของเรานะคะเพื่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เอา สวนผัก หลังบ้านมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นผักหวานนะคะเพื่อนที่เราได้ปลูกในกระถาง แล้วเราก็อาศัยร่มของ ดำออสตุรกีนะคะ ตรงนี้เขาก็ได้บังแดดเขาบ้างนะคะ อันนี้เขาก็อยู่ด้วยกันนะคะ ผักหวานกับ ต้น ดำออสตุรกีนะคะเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ ที่เราได้เอามาจากบ้านนะคะ แล้วเราก็ได้เอามาปลูกที่หลังร้านนะคะเพื่อน นี่เขาเริ่มดูดีนะคะ แล้วเขาก็ได้แตก ยอดใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อน อันนี้เราได้ ปลูกในวงล้อนะคะ วงล้อนี้เราก็ไปขอเพื่อนบ้านมานะคะ แล้วก็มีต้นมะละกอนะคะ เล็กๆที่เป็นต้นกล้านะคะ อันนี้ก็เป็นมันม่วงนะคะ ที่เราได้ลงในกระสอบวันนั้นนะคะเพื่อนช่างเขาก็ได้เอาของเรามา วางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ เพราะว่าเขา ได้ทำรั้วใหม่นะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นถังหมักจากเศษอาหารนะคะ เพื่อนที่เราเอา เศษอาหารที่เหลือใช้นะคะ เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ แล้วก็เอามาหมักในถัง ถังนี้ก็เป็นถังใหญ่เลยนะคะ ที่พร้อมที่ว่าเราจะนำไปใช้ได้เลยนะคะ นี่ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ